คุณชนสวัสดิ์ฟื้นฟูอิทธิพลการเมืองในจังหวัดสมุทรปราการจนกลับมาเป็นบ้านใหญ่การเมืองระดับชาติได้อีกครั้งหลังจากที่ตระกูลอัศวเหมภายใต้การนำของวัฒนาผู้เป็นพ่อพ่ายแพ้ให้กับพรรคไทยรักไทยในช่วงยุคทองใต้การนำของทักษิณชินวัตรเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะแต่ในช่วงเวลาที่พ่ายแพ้ในสนามการเมืองระดับชาติก็ถือเป็นยุคที่คุณชนสวัสดิ์เสริมรากฐานการเมืองท้องถิ่นให้แน่นมากขึ้นอีก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการเลือกตั้งนายกอบจ.สมุทรปราการคุณชนสวัสดิ์ขยับจากเวทีนายกเล็กปากน้ำก้าวขึ้นสู่เวทีอบจ.ก่อนที่กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าจะได้เก้าอี้สมาชิกอบจ.สามสิบที่นั่งนะคะ ชัยชนะของกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าในศึกเลือกตั้งนายกอบจ.ถือเป็นบันไดขั้นแรกในการกลับมาทวงแชมป์สสปากน้ำเป็นยุคของการฟื้นฟูการเมืองของอัศวเหมอย่างแท้จริงค่ะเครือข่ายคนในตระกูลก็เข้าไปบริหารงานในตำแหน่งสำคัญนะคะเช่นคุณประภาพรอัศวเหมภรรยาของคุณพูนผลอัศวเหมเป็นนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการพิมพ์อัศวเหมลูกสาวประภาพรเป็นสมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการเขตอำเภอพระสมุทรเจดีย์คุณนันทิดาแก้วบัวสายซึ่ง ในที่รับรู้ของสังคมก็คือเป็นอดีตคู่ชีวิตของคุณชนสวัสดิ์เป็นนายกอบจ.สมุทรปราการและก้าวสำคัญในขณะนี้ก็คือคุณชนธิดาอัศวเหมลูกสาวระหว่างคุณชนสวัสดิ์กับคุณนันทิดาเป็นเลขานุการนายกอบจ.สมุทรปราการและกำลังคบหาอยู่กับลูกชายของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ซึ่งในขณะนี้ก็ถูกจับตามองกับการสอดแทรกเข้ามานั่งเป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่ห้าของพรรคนะคะซึ่งก็สะท้อนสายสัมพันธ์ใกล้ชิดของทั้งสองครอบครัว ในด้านการเมืองระดับชาติค่ะคุณอัครวัฒน์อัศวเหมสสสมุทรปราการและคุณต่อศักดิ์อัศวเหมสสบัญชีรายชื่อหลานของคุณวัฒนาอัศวเหมรับหน้าที่ประสานงานกลุ่มสมุทรปราการที่เป็นสสหกคนนะคะภายใต้สังกัดของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งในแวดวงทางการเมืองคุณชนสวัสดิ์ยังเคยเป็นกรรมการบริหารพรรคมหาชนเป็นกรรมการบริหารพรรคเพื่อแผ่นดินลงสมัครรับเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ไม่ได้รับเลือกตั้งนะคะต่อมาเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดินในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตั้งแต่การเลือกตั้งปี หกสอง บ้านใหญ่ม้าทองคำก็ให้การสนับสนุนผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐจนถึงการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นนี่แหละค่ะ